เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า ห้า ไร่ ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายา
เข้ามาแล้วนะครับผมกับเจ้า Honda Accord โฉมปีปัจจุบันนะครับ คันนี้บอกเลยว่าสวยมาก น่าใช้มากครับ เลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลนะครับ และคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวเลยครับ ถ้าใครชอบสนใจนะครับ วันนี้มาดูกันเลยครับ ตัวนี้นะครับผมเป็นเจ้า Honda Accord นะครับ รถปี สองพันยี่สิบ นะครับผมเป็นรุ่น หนึ่งจุดห้า อี แอล ตัวเทอร์โบนะครับผมที่สำคัญเลขไมล์คันนี้เพียงแค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลครับ รับประกันไมล์แท้นะครับ เป็นรถบ้านมือเดียวสีขาวมุกเดิมจากโรงงานนะครับ ที่สำคัญนะครับผมคันนี้นะครับผมเรากล้ารับประกันเครื่องเกียร์ให้คุณนะครับ นานสูงสุด หนึ่ง ปีหรือว่า สามหมื่น กิโลซ่อมฟรีศูนย์ Honda นะครับ และคันนี้นะครับผมราคาออกใหม่ป้ายแดงแพงมากครับ เกือบล้านห้าครับ วันนี้เป็นมือสองราคาเหลือเพียงแค่นะครับ เจ็ดแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทครับ ราคานี้ซื้อสดไม่ต้องเสียแวตซื้อผ่อนฟรีดาวน์ครับ ผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทครับ ถ้าใครสนใจมองหารุ่นนี้ชมนี้รีบมาจัดเลยครับ ภายนอกนะครับผมเราได้สีขาวมุกเดิมๆจากโรงงานนะครับ มีชุดแต่งสเกิร์ตสปอยเลอร์ให้รอบคันนะครับ ที่สำคัญนะครับผมคันนี้สภาพเนี่ยบอกเลยว่าเดิมทั้งคันครับ ด้านหน้านะครับผมเราได้ไฟ Full แอล อี ดี นะครับผมตัวนี้บอกเลยว่าสวยกริบนะครับเรียบหรูดูแพงครับ กระจังหน้าเป็นลายโครเมียมนะครับมาพร้อมกับโลโก้ Honda สวยๆเลยครับ ด้านล่างเนี่ยมีไฟตัดหมอกให้นะครับสวยกริบเลย คันนี้นะครับผมเราได้ล้อแม็กสีรมดำเดิมๆจากโรงงานนะครับเป็นแม็กสีออก two-tone นะ ส่วนยางเนี่ยได้ยางปี สองพันยี่สิบสาม แม็กขอบสิบเจ็ด ครับ และคันนี้นะครับได้ดิสเบรกสี่ล้อเลยครับ ด้านท้ายนะครับผมได้ไฟเบรกเป็น แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะเรียบหรูดูแพงครับ และตรงกลางด้านบนนะครับมาพร้อมกับโลโก้ Accord นะครับ ด้านล่างเนี่ยมีเซ็นเซอร์ถอยให้ สอง จุด คันนี้นะครับมีกล้องหลังให้ครบถ้วนเลยนะ ด้านล่างสุดนะครับได้ชุดแต่งเป็นท่อคู่ตัวนี้บอกเลยว่าเดิมๆจากโรงงานนะครับ และต่อมาดูเลยครับเพื่อนมา อ่างด้านท้ายนะครับ เปิดขึ้นมาเลยครับสิ่งส่องเลยครับ เห็นไหมครับว่าด้านหลังเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างกว่านะครับ คุณสามารถใส่ของได้เยอะนะครับเพื่อนๆ ต่อมาครับมาดูเลยครับ อ่างด้านท้ายครับดึงขึ้นมาเลยครับมานี่แบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับผมรุ่นใหม่เนี่ยมีไม้ครบนะครับ เครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่ครบถ้วนเลยนะครับ ที่สำคัญเนี่ยรถสวยนะครับ ไม่เคยติดแก๊สไม่มีการเฉี่ยวชนมาครับ พาชมห้องโดยสารภายในนะครับเพื่อนๆ คันนี้ผมบอกเลยว่า full option นะครับผมตำหนิภายในเนี่ยไม่มีเลยลองส่องดูเลยครับ เลขไมล์คันนี้นะครับผม หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลรับประกันไมล์แท้ครับ พวงมาลัยครับ power multi function มี paddle shift ให้ครบถ้วนเลย คอนโซลตรงกลางครับเป็นหน้าจอเดิมจากโรงงานนะครับ มีกล้องถอยหลัง เชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธครบหมดทุกอย่างครับ แอร์ออโต้ เกียร์ออโต้ เบรกมือไฟฟ้า เบรกโฮทุกอย่างมีครบหมด และตัวเบาะนะครับ คันนี้เป็นเบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้า ตัวเบาะเป็นตัวสปอร์ตนะครับ ภายในเนี่ยเป็นสีดำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สภาพบอกเลยว่ากริบมากครับ และตรงแผงประตูนะครับผมมาพร้อมกับกระจกไฟฟ้า สอง บานเป็นออโต้นะ ภายในเป็นลายไม้ memory เบาะครบถ้วนเลย ตัวโครงสร้างดูเลยครับเพื่อนๆมาตรงนี้นะครับ เห็นไหม รอยเม็ดอาร์คครับเดิมหมดจากโรงงานนะครับรถไม่มีการเฉี่ยวชนมานะครับเรานะครับผมซื้อรถมาจากลูกค้าโดยตรงของเราเนี่ยเป็นรถบ้านนะครับรถสวยเข้าศูนย์ตลอดที่สำคัญนะครับรถเรารับประกันโดยคุณชาวลิตรับประกันว่ารถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำรับประกันไมล์แท้ครับห้องโดยสารภายในครับเป็นเบาะนั่งสองแถวตอนมีแอร์หลังให้ครบถ้วนภายในนะครับผมสูงโปร่งโล่งสบายนั่งสบายครับโครงสร้างฝั่งด้านซ้ายนะครับเห็นไหมครับรอยเม็ดอาร์คเดิมหมดจากโรงงานรถไม่มีการเฉี่ยวชนมานะครับห้องโดยสารภายในนะครับผมสวยกิ๊บเลยนะครับมาด้านหน้าเลยครับคันนี้บอกเลยว่า full option นะครับพวงมาลัย power multi function Air Auto หน้าจอทัชสกรีนนะครับเบรกมือไฟฟ้าเบาะปรับไฟฟ้า คุ้มค่าคุ้มราคาครับเพื่อนๆที่สำคัญคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวครับเจ้าของเนี่ยใช้งานเองคนเดียวเข้าศูนย์ตลอดนะครับใครชอบสนใจเนี่ยต้องรีบมาซื้อคันนี้นะและตัวโครงสร้างด้านบนครับดูกันเลยครับสี่บานเหมือนกันหมดนะครับคันนี้นะครับผมเราได้เครื่องยนต์ Earth Dream นะครับ VTEC Turbo นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี อัตราเร่งดีแปดน้ำมันครับและตัวโครงสร้างดูเลยครับน็อตยึดฝากระโปรงซอกด้านในซุ้มหัวโช้คแก้มซ้ายขวาคานหน้าเลขซีเดิมๆครับคันนี้ผมกล้าพูดเลยว่ารถเนี่ยเดิมทั้งคันสีไม่เคยเก็บน็อตไม่เคยถอดรถไม่เคยชนนะครับฝาโปรงเดิมหมดจากโรงงานครับคุ้มค่าคุ้มราคา เจ็ดแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนไปแค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเอง สรุปนะครับผมกับเจ้า Honda Accord คันนี้นะครับรถปี สองพันยี่สิบ เป็นรุ่น หนึ่งจุดห้า อี แอล Turbo นะครับเลขไมล์แท้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลนะครับออกใหม่ป้ายแดงคันนี้เกือบล้านห้าวันนี้เป็นมือสองเหลือเพียงแค่ เจ็ดแสนห้าหมื่นแปดพัน บาท ซื้อสดไม่ต้องเสียแบตซื้อเงินผ่อนฟรีดาวครับออกรถศูนย์บาทผ่อนนานแปดสี่งวดผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทครับที่สำคัญนะครับคันนี้เรารับประกันเครื่องเกียร์ให้คุณนะครับนานสูงสุดหนึ่งปีหรือว่า สามหมื่น กิโลซ่อมศูนย์ Honda นะครับเพื่อนนะมีปัญหาเข้าศูนย์ได้เลยนะครับใครสนใจนะครับติดต่อเข้ามาครับ